ช่วยจางเทียนอยู่ หลังจากที่เข้าใจการกัดกร่อนของพลังกลไกในร่างกายชัดเจนแล้ว ตอนนี้ข้ารู้สึกว่าหัวหนักอึ้ง เกือบล้มลงเพราะสำลัก จางหมินพยุงข้าด้วยสีหน้าเจ็บปวด เดินไปที่เก้าอี้ข้างๆ นั่งลงเพื่อฟื้นพลัง ช่วงนี้ข้าปิดตาพักผ่อน พร้อมแบ่งสติส่วนหนึ่งเข้าไปในเขตแดน แกนกลไกมีลักษณะคล้ายลูกบาศก์8หน้า แต่เต็มไปด้วยลวดลายที่ดูทันสมัยมาก นี่เป็นวัตถุดิบสายกลไกชิ้นแรกที่ข้าได้มา วัตถุดิบของหลอด ไม่ลังเลเลย ข้าตั้งเป้าแกนกลไกไปที่สถาบันวิจัยก็อบลิน เพื่อทำการผสาน การผสานสำเร็จ สถาบันวิจัยก็อบลินบ้าคลั่งอัปเกรดเป็น ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีเนื้อและเลือด ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีเนื้อและเลือด โอโชนี้ดูยิ่งใหญ่น่าดู ต่อมาข้าเปิดดูคำอธิบายสิ่งปลูกสร้าง ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีเนื้อและเลือด สถานที่วิจัยอันโกลาหลของก็อบลินบ้าคลั่งถูกอัปเกรด พวกเขาสามารถเริ่มวิจัย เทคโนโลยีเนื้อและเลือดที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น และขอบคุณจากใจจริง ต่อท่านหลอดที่ดูแลพวกเขา ด้านล่างคำอธิบายมีตัวเลือกวิจัยใหม่4อย่าง ตัวเลือกวิจัยใหม่ เพิ่มประสิทธิภาพให้บริวารได้มากขึ้น แต่ทรัพยากรพื้นฐานที่ต้องใช้ก็มากขึ้นเช่นกัน โชคดีที่ตอนนี้ข้าถือว่าร่ำรวย โบกมือสั่งให้วิจัยทั้งหมด หลังจากการวิจัยรอบนี้ พลังของบริวารในเขตแดนของข้าจะต้องแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้งแน่นอน และตอนนี้ในงานเลี้ยง จางเทียนอยู่ที่ข้ารักษา ฟื้นคืนความสง่างามดังเดิม เขามองข้าที่ปิดตาพักผ่อนอยู่ข้างๆ ดวงตาเย็นชายฉายแววพินิจพิเคราะห์ ตอนนั้นพ่อบ้านกระซิบว่าท่านนาย เมื่อกี้ข้าสอบถามจากคุณหนู ได้ข้อมูลบางอย่างมา เด็กคนนี้ชื่อหลินม่อ มาจากเมืองเทียนไห่ไม่มีพื้นเพอะไรมาก แต่เขาเป็นแชมป์สอบระดับชาติปีนี้ อันดับหนึ่งของการสอบเข้ามหาวิทยาลัย และผลงานในโรงเรียนก็โดดเด่นมาก จากน้ำเสียงของคุณหนู ดูเหมือนจะสนใจเด็กคนนี้มาก ความสัมพันธ์น่าจะไม่ธรรมดา จางเทียนอยู่ฟังคำเล่าของพ่อบ้านเงียบๆ พยักหน้าเบาๆ แต่ในขณะนั้น ฝั่งตระกูลอูเริ่มสร้างปัญหาอีก เห็นได้ว่า อูเหลียงไม่รู้ไปหาดอกกุหลาบช่อใหญ่มาจากไหน ส่งให้จางหมินด้วยท่าทีประจบว่า มินมิน ฉันชอบเธอจริงๆ นะ แต่งงานกับฉันเถอะ จางหมินตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชา อาการป่วยของพ่อฉันเพิ่งดีขึ้น เธอคิดว่าสถานการณ์แบบนี้เหมาะสมเหรอ อูเหลียงไม่สนใจว่าวางใจได้ ถ้าเธอแต่งงานกับฉัน ตระกูลอูจะช่วยพ่อเธอแน่นอน พ่อเธอไม่ตายหรอก คือโกรธจนสุดขีด อดตะโกนไม่ได้ว่าถึงฉันจะตาย ฉันก็ไม่มีวันอยู่กับเธอ ล้มเลิกความคิดนี้ไปซะ ตระกูลอูให้เธอแต่งงานกับฉัน ก็แค่หวังทรัพยากรของกลุ่มเฮายู่ พวกเธอทำให้ฉันรู้สึกคลื่นไส้ คำพูดนี้ดังออกมา สีหน้าคนตระกูลอูมืดลงทันที การดูถูกตระกูลอูต่อหน้าทุกคนแม้จะเป็นความจริง ก็เป็นสิ่งที่ยอมให้อภัยไม่ได้เด็ดขาด โดยเฉพาะอูไห่หยาง เดินหน้าดำไปหาจางหมิน ขณะที่ทุกคนคิดว่าเขาจะตะโกนใส่จางหมิน ด่าทอนางออกมา บรรยากาศกลับพลิกผัน หันเป้ามาที่ข้าเจ้าชื่อหลินม่อใช่ไหม งานเลี้ยงดีๆ กลับถูกเจ้าทำให้วุ่นวายแบบนี้ เจ้ารู้ไหมว่าการยั่วโมโหตระกูลอูของเราจะมีจุดจบยังไง ข้าลุกขึ้นอย่างสงบ ข้าแค่มาบ้านเพื่อนเพื่อเล่นด้วย และแวะดูอาการป่วยของพ่อเขาเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องข่มขู่กันขนาดนี้มั้ง ตอนนี้อูเหลียงตะโกนทันทีว่าถ้าเจ้าไม่มาทำให้วุ่น วันนี้งานเลี้ยงฉันต้องมั่นกับจางหมินได้แน่ ถ้าเจ้ารู้ตัวก็ไสหัวออกไปเดี๋ยวนี้ ตระกูลอูของเรา ไม่ใช่ที่ที่เด็กจนๆจากชนบทอย่างเจ้าจะมายั่วโมโหได้ข้ายิ้มเยาะยังไงล่ะเพราะพวกเจ้านามสกุลอูก็เลยรังแกคนอื่นดูถูกคนอื่นได้เหรอเพราะข้าไม่มีอำนาจไม่มีเส้นสายพวกเจ้าก็กล้ากดขี่ข้าอย่างไม่เกรงใจต่อมาสายตาข้าค่อยๆเย็นชาทุกครั้งที่คนตระกูลอูพูดพวกเขามักวางท่าทางสูงส่งมันทำให้ข้ารู้สึกคลื่นไส้แม้ตระกูลอูจะแข็งแกร่งแต่ข้าก็ไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่าข้าฟังอูเหลียงบอกว่าเจ้าชนะเขาครั้งหนึ่งในสนามรบเทพชั่วร้ายตระกูลอูของเราไม่ทำให้เจ้ายุ่งยากมากเจ้าสู้กับอูเหลียงอีกครั้งถ้าเจ้าชนะถ้าเราตระกูลอูไม่ปล่อยคุณไปจะเป็นอย่างไรคำพูดนี้ดังออกมางานเลี้ยงเกิดความโกลาหลทันทีจางหมินตะโกนทันทีว่านี้ยังเรียกว่าไม่ยุ่งยากอีกเหรออูเหลียงเป็นหลอดระดับ4ลินม่อยังเป็นแค่หลอดมือใหม่การดวลนี้ไม่ยุติธรรมเลยจางเทียนอยู่ตอนนี้ขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วบอกว่าอูไห่หยางเจ้ากล้าลงมือกับน้องเล็กที่นี่เหรออูไห่หยางหัวเราะดังฉันจะไปรังแกมือใหม่ได้ยังไงบรรยากาศพลิกผันอูไห่หยางตะโกนเสียงทุ้มว่าอูเหลียงเจ้ายังรออะไรอยู่ยังไม่ลงมืออีกอูเหลียงยิ้มเยาะหยิบม้วนคาถาออกมาแล้วฉีกทันทีวินาทีต่อมาแสงสีทองคลุมทั้งอูเหลียงและข้าต่อมาหูข้ามีเสียงแจ้งเตือนดังขึ้นคำเตือนมีคนท้าทายเขตแดนของเจ้าจะรับคำท้าไหมการท้าทายครั้งนี้เป็นสงครามป้องกันเริ่มโดยผู้ท้าทายฝ่ายที่ถูกบุกรุกต้องรักษาแนวป้องกันเป็นเวลา1 ชั่วโมงถึงจะชนะได้ตอนนั้นอูเหลียงพูดอย่างยิงโสว่าหลินม่อคำท้าของข้าเจ้ากล้ารับไหมถ้าไม่กล้าก็คลานลอดหว่างขาข้าออกไปข้าอาจจะปล่อยเจ้าไปตอนนั้นเสียงตื่นตระหนกของจางหมินดังขึ้นหลินม่อเจ้าต้องไม่ผลีผลามนะอูเหลียงครั้งนี้เตรียมตัวมาดีแน่มองอูเหลียงที่ยิ้มเยาะอย่างได้ใจสายตาข้าสั่นไหวสุดท้ายพูดช้าว่าข้าจะรับคำท้าคำพูดนี้ดังออกมาอูไห่หยางและอูเหลียงเผยสีหน้าเจ้าเล่ห์สำเร็จทันทีในขณะที่ฝั่งจางเทียนอยู่ถอนหายใจไม่หยุดสุดท้ายก็ยังหนุ่มแน่นเกินไปผลีผลามเกินไปเด็กคนนี้และในคฤหาสน์มีระบบฉายภาพการดวลแบบเรียลไทม์วินาทีที่เราสองคนเข้าสู่การดวลเขตแดนภาพฉายลอยขึ้นเหนือศีรษะเนื่องจากอูเหลียงเริ่มการดวลแบบรุกรานนอกจากกฎบังคับว่าฝ่ายรุกรานห้ามทำลายแกนหลอดของฝ่ายป้องกันการโจมตีอื่นๆได้รับอนุญาตทั้งหมดดังนั้นวินาทีแรกที่ข้าเข้าสู่เขตแดนข้าเริ่มรวบรวมกองกำลังในเขตแดนพร้อมกันนั้นที่ขอบเขตแดนพร้อมกับการเปิดประตูส่งมิติขนาดใหญ่อสูรใจจำนวนมากราวน้ำท่วมปีศาจในใจเดินออกมาจากประตูส่งมิติตามมาด้วยวิญญาณระเบิด 5,500 ตัวระดับ 5 และหมอผีใหญ่ระดับ 6 100 ตัวตอนนี้อูเหลียงเปลี่ยนเป็นมุมมองหลอดมองลงมาที่เขตแดนของข้าแม้ส่วนใหญ่จะถูกหมอกอบดบังมองไม่เห็นรายละเอียดแต่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความดูถูกนี่คืออูเหลียงพูดอย่างหยิ่งยโสว่าเจ้าเด็กนี่ไม่รู้ฟ้ารู้ดินกล้ารับคำท้าของข้าจริงๆคิดว่าการดวลในสนามรบเทพชั่วร้ายครั้งนั้นที่เจ้าชนะทำให้เจ้ามั่นใจว่าจะเอาชนะข้าได้ฮือข้าบอกได้แค่ว่าเจ้าไร้เดียงสาเกินไปเจ้าประเมินการสนับสนุนจากตระกูลอูต่อข้าต่ำไปข้ายิ้มเยาะการแข็งแกร่งด้วยทรัพยากรครอบครัว มีอะไรให้โม้เหรอก็แค่คนอย่างอูเหลียงถึงจะเอาสิ่งนี้มาอวดหลังจากการโคลนทั้งคืนและวันเต็มวัตถุดิบโคลนของข้าถูกแปลงเป็นกองทัพจริงตอนนี้ข้ามีความมั่นใจเต็มที่เมื่อเจอกับอูเหลียงลองให้กองทัพใหญ่บุกไปที่เขตแดนฝ่ายตรงข้ามทำลายศัตรูและสิ่งปลูกสร้างทุกอย่างที่เห็นขณะที่อูเหลียงออกคำสั่งเขาใช้ทักษะหลอดกับบริวารทั้งหมดเงามืดวิญญาณภายใต้การกระตุ้นของเงามืดวิญญาณอสูรใจเหมือนถูกฉีดอะดรีนาลีนร้องคำรามขณะพุ่งไปยังใจกลางเขตแดนข้าไม่ได้เลือกป้องกันแบบเฉยๆแต่เรียกนางฟ้าผู้ร่ำให้ 3,000 ตัวบินไปทางกองทัพอสูรใจนางฟ้าผู้ร่ำให้เข้าใกล้กองทัพอสูรใจอย่างรวดเร็วเผชิญหน้ากับกองทัพที่มากกว่าตัวเอง10 เท่ากองทัพนางฟ้าไม่มีความกลัวเลยเหล่านางฟ้ารวบรวมหอกสีเลือดแล้วขว้างลงด้านล่างอย่างแรงท้องฟ้าเหมือนฝนเลือดตกลงมาหอกสีแดงเข้มที่แหลมคมทะลวงร่างอสูรใจนับพันตัวในพริบตาร่างของอสูรใจอูเหลียงสีหน้ามืดลงออกคำสั่งโต้กลับทันทีเห็นหัวกะโหลกสีดำนับไม่ถ้วนบินออกจากกองทัพอสูรใจเหมือนขีปนาวุธติดตามบินขึ้นไปหานางฟ้าผู้ร่ำให้บนท้องฟ้าวินาทีที่กระทบกับนางฟ้าเกิดการระเบิดสีดำอมม่วงต่อเนื่องต่อมาบริวารระดับ6ของอูเหลียงหมอผีพิษเริ่มออกแรงคำสาปวงกว้างต่างๆถูกปล่อยขึ้นฟ้าไม่หยุดนางฟ้าผู้ร่ำให้ที่ถูกคำสาปพลังรบลดลงบ้างในทางกลับกันกองทัพอสูรใจตอนนี้กำลังใจพุ่งสูงข้าไม่ยอมอ่อนแอส่งราชามังกรคริสตาเฉียงออกทันทีอัศวินแห่งความมืดขี่ราชามังกรคริสตัลปรากฏตัวที่ใจกลางของนางฟ้าผู้ร่ำให้ภายใต้การเพิ่มพลังจากรัศมีของอัศวินแห่งความมืดพลังรบของนางฟ้าผู้ร่ำให้แข็งแกร่งขึ้นและราชามังกรคริสตัลขว้างคริสตัลระเบิดลงด้านล่างไม่หยุดสร้างความเสียหายให้กองทัพอสูรใจไม่น้อยตอนนี้อูเหลียงขมวดคิ้วเล็กน้อยเทียบกับก่อนหน้านี้เขารู้สึกได้ชัดว่าอีกฝ่ายแข็งแกร่งขึ้นมากดูเหมือนช่วงนี้จะทุ่มเทไม่น้อยแต่สำหรับอูเหลียงแล้วมันก็แค่กลเม็ดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเขาชี้ไปที่ใจกลางกองทัพอสูรใจชี้เบาๆวินาทีต่อมาหมอกดำพุ่งออกมาเหมือนน้ำพุจากใจกลางพุ่งกระจายอย่างบ้าคลั่งหมอกดำแพร่กระจายครอบคลุมกองทัพทั้งหมดปกคลุมกองทัพในควันสีดำสนิทตอนนี้นางฟ้าผู้ร่ำให้พยายามขว้างหอกแต่หอกนั้นเมื่อสัมผัสหมอกสีดำถูกกัดกร่อนในชั่วพริบตาเมื่อเห็นทักษะที่อูเหลียงใช้โอ้เหมือนใส่เกราะเต่าให้กองทัพของเขาภายใต้การปกป้องของเกราะเต่ากองทัพของอูเหลียงเข้าใกล้กำแพงเมืองต่อมาอูเหลียงพูดอย่างเย้ยว่าให้โอกาสเจ้าอีกครั้งลินม่อคุกเข่าลงกราบข้า3 ครั้งข้าจะปล่อยเจ้าไปมิฉะนั้นรอให้กองทัพอสูรใจของข้าทำลายปราสาทเจ้าข้าจะเหยียบย่ำสิ่งปลูกสร้างของเจ้าทั้งหมดฆ่าบริวารของเจ้าจนหมดคำพูดหยิ่งยโสของอูเหลียงทำให้ข้าขมวดคิ้วโดยไม่รู้ตัวใครให้ความมั่นใจกับไอ้นี่แน่ใจว่าข้าสู้มันไม่ได้ฝั่งข้ายังไม่ได้ออกคำสั่งเลยด้วยซ้ำสายตาข้าเย็นชาในเมื่อเจ้ารีบร้อนอยากตายข้าจะทำให้เจ้าได้สมใจนักรบเกราะดำออกไปบนกำแพงเมืองปรากฏนักรบยักย้ายเกราะสีดำ200 ตัว พวกเขากระโดดลงจากกำแพงเมือง จากนั้นก็เตรียมตัวในท่าทางป้องกัน กระตุ้นทักษะโซ่วิญญาณ บนร่างของพวกเขาเริ่มเชื่อมโยงโซ่ชีวิตที่มองไม่เห็น โซ่เหล่านี้เชื่อมโยงนักรบเกราะดำระดับ6 200 ตัวเข้าด้วยกัน แบ่งปันพลังชีวิต พลังป้องกันพุ่งสูงถึงระดับน่าทึ่ง ตอนนี้อูเหลียง มองดูเขตแดนของข้าที่จู่ๆมีทหารระดับ6โผล่มาขนาดนี้ สีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อย แต่เขายังคงสั่งให้กองทัพอสูรใจโจมตี ภายใต้การคุ้มกันของอสูรใจนับหมื่น วิญญาณระเบิดเรียกหัวกะโหลกสีดำนับพัน บินไปหานักรบเกราะดำ แม้วิญญาณระเบิดจะเป็นทหารระดับ 5 แต่หลังจากการฝึกฝนอย่างมุ่งมั่น โดยไม่มีจริยธรรม และความได้เปรียบด้านจำนวน เขามั่นใจว่าหลังการระเบิดต่อเนื่อง นักรบเกราะดำต้องได้รับความเสียหาย แต่เมื่อหมอกควันจางหายไป นักรบเกราะดำที่ยกโล่ยักย้าย กลับไม่ได้รับบาดเจ็บเลย บ้าชะมัดทำไมมันทนได้ขนาดนี้ อูเหลียงขมวดคิ้วแน่น ทันใดนั้นก็ไม่เก็บงำอีก สั่งให้กองทัพอสูรใจบุกปราสาทของข้า อสูรใจ 30,000 ตัว อูเหลียงหวังพังการป้องกันของนักรบเกราะดำ200 ตัว แต่พลังป้องกันของฉันไม่ได้มีแค่นักรบเกราะดำเท่านั้น บนกำแพงเมือง ซอมบี้เกราะดำนับพันผลักปืนใหญ่ร้าวขึ้นมาบนกำแพง ปืนใหญ่ร้าวนับพันกระบอก ยิงลูกธนูยักย้ายหนาแน่นออกมา ทุกที่ที่ลูกธนูผ่านอสูรใจล้มตายเป็นแถบ อสูรใจที่พุ่งถึงหน้านักรบเกราะดำ นักรบเกราะดำ มือหนึ่งเหวี่ยงค้อนดาวตก อีกมือถือโล่ผีที่มีหนามแหลมเต็มไปหมด โจมตีสองทางบดขยี้อสูรใจเป็นเนื้อเละ พร้อมกันนั้น รอบตัวนักรบเกราะดำ ปล่อยรังสีนิวเคลียร์ออกมาทุกขณะทำให้อสูรใจที่เข้าใกล้ การเคลื่อนไหวช้าลงอย่างเห็นได้ชัด ปฏิกิริยาตอบสนองช้าลง โดยเฉพาะที่ใกล้กับตำแหน่งเกราะดำ เหมือนโง่งม มองนักรบเกราะดำตีพวกมันเป็นเนื้อเละอย่างงงๆ มองขึ้นไป นักธนูเลือดขี่ราชามังกันคริตันกับอัศวินแห่งความมืดกำลังปล่อยทักษะ อูเหลียงมองปราสาทที่ตีไม่ลงด้วยสายตาเย็นชา ตระหนักว่ายืดเยื้อต่อไป จะเสียหายหนัก จึงไม่ซ่อนไพ่อีก เล็งไปด้านล่าง ปล่อยทักษะสังหารสูงสุดของเขา ทักษะหลอดแห่งความตายภัยพิบัติจันเลือด ข้าเห็นอูเหลียงใช้ภัยพิบัติจันเลือดครั้งหนึ่ง จึงไปสืบข้อมูลทักษะนี้มาโดยเฉพาะ กลไกการใช้ทักษะนี้ คือดูดเลือดจากทั้งสองฝ่าย แล้วแปลงเป็นผีเลือดที่ต้านทานความเสียหายกายภาพ ต่อสู้อย่างเข้มข้นในเวลาสั้น แม้ทักษะจะรุนแรง แต่ข้าไม่กลัวเลย เพราะเขตแดนของข้าต้านทักษะนี้โดยธรรมชาติ พร้อมกันนั้น อูเหลียงเลือกอสูรใจ 5,000 ตัวใส่เลือดเข้าไป เลือดจำนวนมากผสานรวมกัน และก่อตัวบนพื้น เป็นอสูรกายสีแดงเลือดที่มีรูปร่างเลือนราง ในทางกลับกันบริวารของข้าไม่ได้รับผลกระทบจากเลือดเลยสักนิด ยังคงต้านการรุกรานของอสูรใจอย่างแข็งขัน การรุกราน ตอนนี้เหลือเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงก่อนการดวลจะจบ อูเหลียงรู้ถึงความแปลกประหลาดของเขตแดนข้าทำได้แค่เร่งกองทัพผีเลือด ให้ปีนกำแพงหลอดของข้าอย่างรวดเร็ว ถ้าสามารถเปิดช่องได้ ปล่อยให้กองทัพอสูรใจเข้าไปในปราสาท อูเหลียงมั่นใจว่าก่อนการดวลจบ เขาจะทำลายสิ่งปลูกสร้างในปราสาทได้ทั้งหมด ข่าวดีมาถึงเร็ว ผีเลือดใช้ความสามารถต้านทานการโจมตีกายภาพ ปีนขึ้นกำแพงได้สำเร็จ สร้างความโกลาหลขณะบุกไปที่ประตู เห็นท่าจะพังประตูเมืองได้ อูเหลียงรีบ สั่งให้หมอผีพิษระดับ 6 โจมตีเต็มที่ หมอผีพิษระดับ 6 ปะทะนักรบเกราะดำระดับ 6 หมอผีพิษ 100 ตัวปล่อยคาถาต่างๆ โจมตีนักรบเกราะดำ2ตัวที่ประตูเมือง ถล่มอย่างบ้าคลั่ง การโจมตีหนาแน่นขนาดนี้ อูเหลียงมั่นใจ นักรบเกราะดำแข็งแกร่งแค่ไหนก็ต้านไม่ไหวแน่แต่สิ่งที่อูเหลียงไม่อยากเชื่อก็เกิดขึ้นภายใต้การถล่มของหมอผีระดับ6นับร้อยนักรบเกราะดำไม่ตายเลยเป็นไปได้ยังไงเขาไม่รู้ว่านักรบเกราะดำมีทักษะโซ่วิญญาณไม่ว่าจะโจมตีหนักที่ตัวใดตัวหนึ่งหรือกระจายโจมตี100ตัวความเสียหายทั้งหมดถูกแบ่งเท่าๆกันกองทัพอสูรใจ 30,000 ตอนนี้เสียไปแล้ว 10,000 แต่กลับไม่สามารถคุกคามปราสาทข้าได้เลยสักนิดยิ่งสู้กองทัพของเขายิ่งเสียหายหนักตอนนี้อูเหลียงสงบไม่ไหวแล้วเขาไม่คิดว่าในเวลาแค่นี้ลินม่อจะฝึกบริวารระดับ6ประเภทป้องกันได้ที่สำคัญคือพลังป้องกันของบริวารนี้โกงเกินไปแม้หมอผีระดับ6ก็ทำร้ายไม่ได้ถึงจะทำร้ายได้บ้างนักรบเกราะดำจะหยิบถุงน้ำที่เอวเทลงบนบาดแผลของเหลวสีเขียวขจีซ่อมแซมบาดแผลได้อย่างรวดเร็วแม้แต่การป้องกันยังเจาะไม่ได้จะสู้ต่อไปได้ยังไงเวลาผ่านไปอีก10 นาทีอูเหลียงรู้ว่าฝืนต่อไปไม่มีความหมายเขาสั่งกองทัพที่เหลือพยายามถอนตัวจากเขตแดนของข้าตอนนั้นเองเสียงเย็นชาดังมาจากท้องฟ้าเขตแดนของข้าเป็นที่ที่เจ้ามาเมื่อไหร่ก็ได้จะไปเมื่อไหร่ก็ได้เหรอวินาทีที่คำพูดข้าจบคลื่นสีเขียวอ่อนที่มองแทบไม่เห็นแผ่ออกจากแกนเขตแดนของข้าอสูรใจที่ถูกกำจัดและศพยังสมบูรณ์ลืมตาขึ้นทันทีค่อยๆลุกจากพื้นพร้อมกันนั้นอสูรใจที่ถูกนักธนูบาดก็ถูกกัดกร่อนโดยพลังของโรคระบาดไวรัสซอมบี้เพิ่มจำนวนในร่างพวกมันอย่างบ้าคลั่งเมื่ออูเหลียงตั้งสติได้อสูรใจ 20,000 ที่เขาควบคุมได้ตอนนี้หายไป 5,000 ตัวโดยไม่รู้ตัวเห็นศัตรูลุกขึ้นจากพื้นมากมายอูเหลียงตื่นตระหนกเต็มที่ออกคำสั่งถอนทัพอย่างสิ้นหวังแต่สายเกินไปอสูรใจที่กลายเป็นซอมบี้อ้าปากกว้างใส่อสูรใจรอบตัวอสูรใจด้านหลังอยากถอนตัวเต็มที่แต่ตอนนั้นพวกมันตกใจเมื่อพบว่ากองทหารม้า500 นายไม่รู้โผล่มาบนยอดเขาตั้งแต่เมื่อไหร่มังกรมินชั้นยอดพุ่งเข้าหากองทัพอสูรใจด้วยความเร็วสูงพวกมันไม่ปะทะกับหน่วยระดับสูงในกองทัพอสูรใจหลังบุกเสร็จก็วิ่งไปไกลรวบรวมแล้วบุกใหม่ทุกการบุกฆ่าอสูรใจได้นับร้อยกองทัพมังกรมินตอนนี้กลายเป็นเครื่องจักรสังหารบนสนามรบบทขยี้กองทัพอสูรใจครั้งแล้วครั้งเล่าและตอนนั้นอูเหลียงอยากให้หมอผีพิษระดับ6ปล่อยคาถายับยั้งมังกรมินแต่ทันใดนั้นแสงสีขาวตกลงจากฟ้าอัศวินแห่งความมืดขี่ราชามังกรคริสตัลปล่อยทักษะวงกว้างจมสู่ความเงียบหมอผีพิษจำนวนมากถูกทำให้เงียบหลักฐานไม่สามารถต้านมังกรทมิฬได้อย่างมีประสิทธิภาพพร้อมกันนั้นมังกรกระดูกตกลงจากฟ้าปิดกั้นทางถอยของศัตรูเหมือนกำแพงอสูรใจกลายเป็นซอมบี้มากขึ้นเรื่อยๆทำให้กองทัพอสูรใจภายในโกลาหลบางครั้งซอมบี้บางตัวระเบิดตัวเองเป็นกลุ่มทำให้อสูรกายระดับสูงเสียพลังต้านตอนนี้มองกองทัพของตัวเองเหมือนติดอยู่ในโคลนเคลื่อนที่ไม่ได้อูเหลียงยืนนิ่งเหมือนคนเสียสตินี่คือบริวารกว่า 30,000 ตัวฝังลงไปแบบนี้เลยเหรออัปเดตแล้วอัปเดตแล้วตอนที่ 24 ของจื้อเฉียงวรรณศิลป์อัปเดตแล้วในที่สุดตอนนี้ในคฤหาสน์ด้านนอกแขกทั้งหลายตกอยู่ในความเงียบประหลาดบริวารที่หลินม่อฝึกมาสามารถสู้กับกองทัพอสูรใจของอูเหลียงได้อย่างสูสี แม้หลินม่อจะได้เปรียบจากภูมิศาสตร์ฝ่ายป้องกันแต่อูเหลียงส่งบริวารระดับ4ขึ้นไปกว่า 30,000 ตัวกองทัพขนาดนี้อย่าว่าแต่หลอดระดับ4ธรรมดาเลยแม้แต่หลอดระดับ5ที่เกษียณแล้วรับมือได้ยากมากไม่นึกว่าหลินม่อหลอดระดับ3ตัวเล็กๆจะเอาชนะอูเหลียงได้หลินม่อนี้เป็นหลอดมือใหม่จริงๆ ทำไมพลังรบดุกอว่าออดีระดับ4ซะอีกสีหน้าคนตระกูลอูตอนนี้ไม่ดีเลยโดยเฉพาะอูไห่หยางหน้าซีดเหมือนเหล็กต่อมาวินาทีที่ข้ากับอูเหลียงออกจากโลกของหลอดอูไห่หยางโกรธจนระงับไม่อยู่ตะโกนว่าหลินม่ออายุยังน้อยแต่โหดเหี้ยมขนาดนี้กล้าฆ่าบริวารของลูกข้าทั้งหมดทิ้งไว้ในเขตแดนของเจ้าเจ้าไม่รู้จักหลักการไว้เส้นให้คนอื่นบ้างเหรออูไห่หยางเป็นหลอดใหญ่ระดับ7วินาทีที่เสียงคำรามดังขึ้นพลังกดดันไร้รูปจากหลอดใหญ่แผ่ออกไปรอบด้านสีหน้าทุกคนเปลี่ยนไปทันทีการยั่วโมโหลดใหญ่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นอย่างไรก็ตามข้าไม่ได้รับผลจากพลังกดดันเลยมองอูไห่หยางด้วยสีหน้าสงบถามกลับว่าตอนที่อูเหลียงบุกเขตแดนข้าเขาคิดจะไว้เส้นให้ข้าบ้างไหมข้าแค่ป้องกันการรุกรานของเขาแล้วกำจัดบริวารของเขาทั้งหมดไปด้วยขอถามหน่อยว่าข้าทำผิดตรงไหนอูไห่หยางโกรธจนหน้าเขียวด่าทอว่าลูกชายที่ข้าภูมิใจทำไมถึงสู้เด็กปีหนึ่งไม่ได้ตระกูลอูทุ่มทรัพยากรให้เขาทุกปีเทลงไปกับหมาเสียเปล่าสีหน้าอูไห่หยางแย่ถึงขีดสุดการแข่งขันระหว่างรุ่นน้องแพ้ชนะเป็นเรื่องปกติมากแต่ปัญหาคืออูเหลียงอัจฉริยะที่สุดของตระกูลอูกลับแพ้ให้เด็กเหม็นที่ไม่มีพื้นเพถ้าเรื่องนี้ถึงหูผู้อาวุโสของตระกูลอาจสงสัยในความสามารถของอูเหลียงร้ายแรงถึงขั้นลดทรัพยากรฝึกฝนเขาสำหรับหลอดจากตระกูลใหญ่นี่คือความสูญเสียมหาศาลที่คาดเดาไม่ได้คิดถึงตรงนี้สายตาอูไห่หยางยิ่งเย็นชาดูเหมือนเจ้าตั้งใจจะเป็นศัตรูกับตระกูลอูของเราในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็อย่าโทษข้าขณะที่อูไห่หยางเตรียมลงมือกับข้าจางเทียนอยู่กลับพูดด้วยน้ำเสียงไร้อารมณ์เสียงดังขึ้นท่านอูเจ้าจะลงมือกับหลอดมือใหม่ในคฤหาสน์ของข้าจริงๆ ในเมื่ออาการป่วยของข้าควบคุมได้แล้วข้าคิดว่าความร่วมมือระหว่างกลุ่มเฮายู่กับตระกูลอูควรพิจารณาใหม่วินาทีที่เสียงดังขึ้นอากาศเหมือนเย็นลงหลายองศาอูไห่หยางที่เดิมทีหน้าโหดเหี้ยมสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีแม้ตระกูลอูจะไม่กลัวกลุ่มเฮายู่แต่การมีศัตรูเพิ่มโดยไม่จำเป็นไม่เป็นผลดีต่อการพัฒนาตระกูลอูไห่หยางจึงกลั้นความโกรธเค้นคำพูดจากฟันว่าเรื่องวันนี้ไว้ก่อนเราจะไปอูเหลียงไม่ยอมบอกว่าพ่อท่านจะไม่ลงโทษลินม่อเหรอเขาดูถูกเกียรติตระกูลอูของเราอูไห่หยางตวาดว่าหุบปากเจ้าไอ้ไร้ประโยชน์ที่สู้หลอดมือใหม่ไม่ได้ตระกูลฝึกเจ้าหลายปีนี้เสียเปล่าเห็นดังนี้อูเหลียงไม่กล้าขัดคำสั่งอูไห่หยางได้แต่จ้องข้าขู่ว่าเจ้าเด็กนี่รอไว้เถอะดูสิว่าใครจะปกป้องเจ้าเมื่อออกจากคฤหาสน์นี้สักวันหนึ่งข้าจะบดขยี้แกนเขตแดนของเจ้าด้วยมือข้าเองทำให้เจ้ากลายเป็นคนไร้ค่าข้าพยักหน้าอย่างสงบข้าจะรอเจ้ามาส่งทหารระดับสูงให้ข้าอีกหลายหมื่นเห็นข้าสงบอูเหลียงโกรธจนตัวสั่นนึกถึงบริวารกว่า 30,000 ตัวที่เสียในเขตแดนของข้าเขาอยากกัดฟันจนแตกอูไห่หยางพาคนตระกูลอูออกจากคฤหาสน์เร็วบรรยากาศในงานคึกคักขึ้นทันทีผู้นำกลุ่มเฮายู่ล้อมรอบข้าทันทีบางคนชมว่าข้าเก่งบางคนขอบคุณที่ข้ารักษาท่านประธานจางเทียนอยู่ผลักฝูงชนมาหาข้าในฐานะผู้ช่วยข้าจากอาการป่วยร้ายจางเทียนอยู่ไม่ลังเล มอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้ข้าม้วนคาถาที่บันทึกพิกัดแห่งความว่างเปล่าเกาะลอยฟ้าที่พิกัดแห่งความว่างเปล่าชี้เต็มไปด้วยอสูรกายมากมายมีสิ่งมีชีวิตระดับ3และ4เกลื่อนกลาดแม้แต่เงาของสิ่งมีชีวิตระดับ5ก็ยังเห็นได้ม้วนคาถานี้ถ้าขายในตลาดมีมูลค่าอย่างน้อย8ล้านเหรียญดาวน้ำเงินตอนนี้เขามอบให้ข้าเป็นการขอบคุณข้าขอบคุณอย่างไม่หยิ่งยโสแล้วเก็บม้วนคาถาเข้ากระเป๋าได้พิกัดแห่งความว่างเปล่านี้ข้ามีช่องทางเพิ่มในการหาบริวารจากดินแดนว่างเปล่าความเร็วในการสะสมบริวารในเขตแดนคงเพิ่มขึ้นอีกขั้นบวกกับการกำจัดอูเหลียงได้วัตถุดิบโคลนระดับสูงเกือบ 30,000 ตัวจำนวนบริวารของข้าจะเพิ่มขึ้นอย่างระเบิดในเวลาสั้นและต่อจากนี้ข้าถูกจางเทียนอยู่ชวนกินอาหารค่ำสุดหรูท้องอิ่มจนกลมกินอิ่มแล้วข้าลุกขึ้นจากไปจากคฤหาสน์จางหมินคิดว่าจางเทียนอยู่จะถามเกี่ยวกับลินม่อแต่จางเทียนอยู่พูดเบาๆว่าเด็กคนนี้ไม่เลวเลยว่างๆชวนเขาแวะมาบ้านเราบ่อยๆต่อมาข้ากลับไปโรงเรียนเข้าสู่โลกเขตแดนทันทีครั้งนี้ชนะอูเหลียงได้เพราะได้เปรียบจากการเป็นฝ่ายตั้งรับถ้าข้าเป็นฝ่ายบุกเขตแดนของอูเหลียงคงได้เปรียบยากข้าตระหนักว่ายังแข็งแกร่งไม่พอโดยเฉพาะขนาดบริวารน้อยกว่าหลอดระดับ40เท่าตอนนี้ข้ากับอูเหลียงเป็นศัตรูเต็มตัวความรู้สึกถึงวิกฤตผลักดันให้ข้าต้องยกระดับเขตแดนให้เร็วยิ่งขึ้นคิดอยู่นานข้าตัดสินใจเริ่มปฏิบัติการรุกรานเป้าหมายไม่ใช่ใครอื่นคือหลอดเทพชั่วร้ายระดับ4โมรักตั้งเป้าหมายแล้ววันต่อมาข้าเริ่มโหมดสะสมทหารอย่างบ้าคลั่งเวลาผ่านไป5วันหลังจากการสะสมทั้งวันทั้งคืนใช้ทรัพยากรและวัตถุดิบจนเกือบหมดนางฟ้าผู้ร่ำให้ระดับ4มีถึง 28,000 ตัวมังกรมิน2หัวระดับ5มีถึง 8,000 ตัวนักรบเกราะดำระดับ6มี250ตัวบริวารต่ำกว่าระดับ4นับไม่ถ้วนขณะที่ข้าดีใจกับพลังเขตแดนที่แข็งแกร่งขึ้นตอนนั้นข่าวดีอีกอย่างมาถึงสถาบันวิจัยเนื้อและเลือดมีพัฒนาการก็อบลินบ้าคลั่งนักวิทยาศาสตร์ถอดรหัสฟื้นคืนในกระดูกสันหลังมังกรโบราณสำเร็จทำให้รายการวิจัยของสถาบันเพิ่มตัวเลือกที่5เกราะฟื้นคืนวิจัยแล้วให้บริวารมีคุณสมบัติฟื้นคืนเมื่อบริวารถูกโจมตีถึงตายมีโอกาส 10% กระตุ้นคุณสมบัติฟื้นคืนบริวารที่กระตุ้นจะฟื้นคืนด้วยพลังเต็มและกลับสู่การรบต่อต้องใช้ทรัพยากร20ล้านทองไม้100ล้านหิน100ล้านอัญมณีสัก8ก้อนโอ้โหเกราะฟื้นคืนข้าตะลึงตื่นเต้นจนตัวสั่นโอกาส 10% ให้บริวารฟื้นคืนเต็มพลังนี่คือการวิจัยที่โกงมากถ้ามีบริวารตาย1ล้านตัวโอกาสฟื้นคืน 10% เท่ากับได้บริวารเพิ่ม 100,000 ตัวฟรีช่วยได้มากในช่วงท้ายของการรบหลอดอาจพลิกสถานการณ์ได้ด้วยคุณสมบัตินี้ทำให้ข้าตื่นเต้นจนริมฝีปากสั่นคลิกวิจัยทันทีวัตถุดิบไม่พอกรุณาเติมวัตถุดิบแล้ววิจัยข้าชะงักเพิ่งรู้ว่าวัสดุก่อสร้างหมดรีบไปตลาดการค้าในคืนนั้นซื้อวัสดุก่อสร้างนับล้านเพียงพอสำหรับวิจัยเกราะฟื้นคืนไม่กี่ชั่วโมงต่อมาวิจัยเกราะฟื้นคืนสำเร็จมองเขตแดนที่ทรงพลังข้าโบกมือระดมกองทัพใหญ่ที่ขอบเขตแดนต่อมาข้าหยิบม้วนคาถาที่มีพิกัดเขตแดนโมรักม้วนคาถาเริ่มปฏิบัติการรุกรานคำเตือนเขตแดนถูกรุกรานกรุณากลับเขตแดนเพื่อป้องกันทันทีโมรักตัวสั่นบ้าชะมัดหลอดมนุษย์ที่น่ารังเกียจ